กดพวงมาลัยอีก นะ กดไปขวาอีก เอาเหลือตัวไหนอีก ไฟเบรกเดี๋ยวค่อยใช้ มีขั้ว เรามาเปลี่ยนไฟ ตัว โคมนะครับผมโคม ตัวโคมใหม่เนี่ยจะให้แต่โคมมานะครับผม จะให้แต่โคมมาเราต้องมาใส่หลอดไฟเองครับผมเราก็จะใช้หลอดไฟตัวเก่าครับผม หลอดไฟตัวเก่าก็ สายเก่าครับผม ตัว เริ่มจากด้านล่างเอามาทางนี้ เรามาเริ่มจากด้านล่างครับผม ตัวล่างจะเป็น ไฟ ถอยนะครับผม ก็หมุนหาล็อกนะครับผม ดูล็อกก่อน ใหญ่ล่าง เล็กเล็กด้านข้างน่าจะล็อกนี้ครับผม ใส่แล้วก็ปิด ตัวสีเหลืองนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมเราดูขั้วตรงนี้ครับผมเป็น3ขั้วเนาะแล้วก็ ใส่3ขั้วแล้วก็บิดล็อกครับผม ส่วนตัวนี้ ไฟเบรกกับไฟหรี่ครับผม มี4ขั้วเราดู เล็กด้านข้าง เล็กด้านข้างนี้ครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็บิดล็อกนะครับผม พอเราหันมาทางนี้ก็จะได้เป็น หลอดสีเหลืองหลอดสีขาวส่วนตัวนี้ก็หลอดสีขาวแต่ว่าเป็นสีแดงครับผมมองไม่เห็นหลอด ก็เป็นการใส่หลอดไฟกับโคมใหม่ครับผมรถ ฟอร์ด ถ่ายด้านข้าง รถ ฟอร์ด
เรนเจอร์เหรอ
Ranger นะครับผม ก็วิธีการก็ประมาณนี้ผม กดไลค์กดแชร์ให้เซนโต้ด้วยนะครับผมให้ น้องๆที่สนใจในเรื่องการซ่อมรถของผมได้ดูเป็นตัวอย่างครับผมเป็นแนวทางครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เซนโต้ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ